บักครับบัก
สวัสดีครับ อยู่กับผม DX 2554กับเพื่อนของผมในคลิปเอาชีวิตรอด Minecraft กับหมู่เพื่อน
ขอโทษครับผมกระตุกมากเลย
โดยคลิปนี้นะก็มี challenge เหมือนเดิมก็คือจาก EP 1.5 ได้แก่ ก็ไปดูเองแล้วกันเพราะขี้เกียจจะบอกแล้ว
ได้แกว่าคุณมาอะไรจะเอาม็อบเนี่ย มันค้าง เอว มันค้าง
ขอโทษสำหรับเรื่องพวกนี้ด้วยนะครับ
เดี๋ยวกล้องมันจะหลุดโหลไม่เป็นไร
ไปช่องเขาล้างไปเราแค่มาทำคอนเทนต์โอเค และในคลิปนี้เราจะมาทำปัจจัย4ก็คือต้องมีอาหาร เขาเรียกว่าอะไรวะต้องมีอาหารเป็นแหล่งอาหารที่ชัดเจน กลับมาอีกครั้งเมื่อกี้ไปเช็คสภาพกล้องมา ไม่มีอะไรมากโอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
มีคนหนึ่งเด้งออกอุ้ย ใช่ลืมบอกไปอีกอย่าง
ยำยำยำ
เราไม่ได้เปิดให้เราไม่สามารถตีกันได้นะครับใช่แล้วก็
อย่าฆ่าผมเลย
หลังจากนอกรอบมาก็คือมี footage ที่เสียหายจำนวนมากทำให้ บางอย่างเราจะไม่ได้โชว์ก็เป็นบ้านที่อัปเกรดใหม่กับ ผู้เล่นคนใหม่ชื่อ ขึ้นมาดิ ไปไหนหนุ่ม
มาดูผมทำลาย ศัตรูตามธรรมชาติ
มึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
ข้างบ้านอ่ะ
โอเคเดี๋ยวลงไป แต่เราต้องทำการทำความรู้จักกับผู้เล่นคนนี้กัน
มาดูผมฆ่าศัตรูตามธรรมชาติเร็ว
สวัสดีนี่คือ โซลิอาด
เร็วลงมาไอ้เหี้ยศัตรูตามธรรมชาติกูหนีไปแล้ว
เข้าใจไหม โอเคเราจะไปดูตามใน name XD แป๊บหนึ่ง
เอ๊ะมึงคาบอะไรมาน่ะ
เผื่อใครอยากรู้ว่าโซลิอาดนั้นมาจากไหนเขาเป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะกว่าเราแบบ มากๆ
Easy ไหล
แต่แล้ว easy
เขามีผู้ติดตามราวๆ400กว่าคน ถ้าเกิดเทียบกับว่าผมถือว่าพวกผมนี่ถือว่าด้อยกว่ามากๆแบบ
500 แล้วมั้ง
เฮ้ยอยู่นิ่งๆดิเออ
มากๆจริงๆ แม่ ผมรู้แล้วเขาเครียดกับอะไร ผมรู้แน่นอน ก็คือเขาเครียดกับไก่ของเขาซึ่งตอนนี้มันยังไม่มีเลยผมยังไม่มีไก่เลยนะ คลิปแรกนี่น่าสนใจมากเลยเพราะว่ากว่าเราจะได้ถิ่นฐานนี้มานานมากเลยนะ
ใช่แล้วเมื่อไหร่
แต่พอได้ถิ่นฐานมามันก็รู้สึกวงเวงแปลกๆอุ้ยผมจะตายแล้ว
ริชวินเนอร์
โอเค
มึงโดนเหี้ยอะไรตีวะ
โอ้
มาติดไฟ
ผมโด น polar bear ตายโอเคเดี๋ยวผมไปเอาศพตัวเองกลับมาก่อน
เฮ้ยผมเจอของดีนะเนี่ย
เอาล่ะพิกัด
ผมมีสิ่งที่พวกคุณไม่มีด้วย
โอ้ ขอโทษนะครับเมื่อกี้มีลายเด้งนิดหน่อยขอโทษเป็นอย่างสูง
ผมมีสิ่งที่พวกคุณไม่มีด้วยแล้วก็มีสิ่งที่พวกคุณไม่อยากมีด้วย
คืออะไร
ไอ้เขียว
จริงเหรอวะ
ฆ่ามันเถอะ
ใช่ไอ้เขียว
ฆ่ามันสิ
ฆ่าไม่ได้มันอยู่ในหลืบ
โอเคผมกลับมาเอาของตัวเองละ
ผมอุตส่าห์มาแล้วก็มาทิ้งของไว้ในกล่องให้เพื่อนนะ
โอเคเรียบร้อย
ซึ่งผมก็ทิ้งไว้ก่อน
เอาล่ะสิ่งที่เราต้องการก็คือ
โอ้ไก่ลองทรง
เพื่อนผมมันฆ่าไก่ขอโทษด้วยนะครับเป็น
ตีไก่ ไม่กูจะไม่ตีไก่
โอ้เดี๋ยวนะหมวกผมอยู่ไหนเนี่ย
เคยตีไก่เท่ากับว่าคุณเปิดศึกกับผมเรียบร้อยแล้ว
อ๋อนี่ไง ชึบ
โอเค
ใส่หมวกสิ โอ้นี่ไงโอเค เดี๋ยวก่อนนะโล่ผมอยู่ไหน
เอาล่ะทุกคนไปนอนกัน
เรียบร้อยกลับบ้านกลับบ้านลูกๆกลับบ้าน
ที่มีโรบัค
งั้น
กูมีแค่7 บาท
ก็คือแต่งเป็นผู้หญิงนั่นแหละ
10
เอาล่ะ
ง่ายๆ
บาทใน
ทุกคน
แล้วก็ใช่คือต้องฆ่ากันครบ5
Steam
ครั้ง
ฮะ
ผมจะเริ่มนับตั้งแต่ EP นี้
พูดใหม่ดิ
ใครตายครบ5 ครั้งหรือจะฆ่าก็ได้แล้วแต่เลย
ทำไมผม
เพราะฉะนั้นนะ
เอ้ยอย่า
ตายเป็นคนแรกเลยมึงอะ
คุณกล้าทำงี้เหรอผมอุตส่าห์เผามันทิ้งไว้ แล้วนานมัน
มัน
เฮ้ยอย่าเผาหม้อแปลงกูด้วย
เฮ้ยก็เอาไปปลูกกันสิ
ผมไม่ได้กล่องให้แล้ว
ไปปลูกก่อนโอ้ไม่นะดาบค้างโอ้นี่ไง หยิบดาบ
ไอ้ ทำมันกูหายไปครึ่งทอดทั่วโคตรทั่วหลัง
เราต้องทำกับ เราต้องทำอันนี้สิเพื่อนโอเคได้ละ เอาโปเตโต้มาให้
นอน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 
เอา พืชผักสวนครัวมาให้ผมซะ ผมจะ ทำปัจจัยสี่ทำให้พวกคุณนั้นมีอาหารกินนี่พวกคุณกำลังต่อต้านคนที่ช่วยอยู่นะ
ก็ผมมีอาหารแล้ว
จากตายอีกรอบไหมจะได้ครบ2 รอบ
ขอโทษครับขอโทษครับ เฮ้ยกูมีไม้ตีเด็กเป็ด <laughs> อยากครับขอโทษครับขอโทษ
มาดิ
อ่ะครับเอาครับผมให้มันผมให้มันทอดแซ่บ
โคสเต
อ่ะครับเอาแครอทด้วยครับแครอทด้วย
ผมต่อให้เลยผมต่อให้เลยผมใช้แค่หมัดพอ โอ้ยมันใช้ stick มันใช้
อย่ามาใกล้ผม
stick แป๊บนึงนะ
อย่ามาใกล้ผม
ภารกิจอันทรงเกียรติ
เดี๋ยวผมไปลงเหมือนนะครับ
โอ้ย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 
เฮ้ยอย่าตามกูมาดิ
ไปไหน ข้าจะจำคำนี้ไว้ แล้วข้าก็มา นี่แหละ ไปไหน โอ้ย ไม่เก่งรู้เหรอจ๊ะ เฮ้ย เจอเขาอย่างนี้ เฮ้ยอะไร อ๋ออีกแล้ว ไม่อยาก โอเคงั้นฝากทำเหมืองด้วยนะพวกเราต้องการแร่มากโดยเฉพาะแร่เหล็ก หมูเฟรน
กูอยากเห็นคลิปมึงจริงๆเลยว่ะ
อย่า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 
มึงไม่คลิปเป็นดีมไหมวะ
ดีนะกูว่าโอ้พ่อมึงกูจะด่าพ่อมึงไอ้เส
วัดหน้าคลิปเป็นดีม
ไอ้สิ
เออ
นี่
เอ้ยดีเลย
เออ เออ
ดีอย่าแน่
เออ เออ
ลงมานะ
ไอ้เส ไอ้เนี่ย
เอ๊ะเอ๊ะอันนี้มึงลงมาเหรอ
Yes bro
เมื่อกี้ยังอยู่แบบโอมเพลนอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
อันนี้สัตว์
โอ้
โอ้ริช
นาโพสเขาเป็นไรเนี่ยเขาเล่นไม่ได้เหรอ
เออเจอหอกกู
โอเค
เจอคนเยอะเกินต้าน
<laughs> รู้สึกว่าของเต็มจังเลยเดี๋ยวต้องเอาไปเก็บที่บ้านบ้างละ
โอ้ ชีพเขาไม่ฆ่าชีพ
ใช่แล้วเราไม่ฆ่าชีฟ
เอาล่ะคือ
หรือเปล่าวะ
ผมอยากรู้ว่าพวกคุณอยากได้บ้านธีมอะไรผมจะไปสร้างให้
ผมไม่สร้างผมจะอยู่บ้าน
หลายๆอย่างครับหลายๆอย่าง
ก็ผมบอกว่าคุณอยากได้ธีมอะไรก็บอกผมเดี๋ยวผมช่วย
ก็ หลายๆอย่างปนๆกันเดี๋ยวมันก็เท
เย่
ที่ไททันครับ
ทีมไททันเลยเหรือ
เฮ้ยผมเจอชาวบ้าน
เอาใครก็ได้ที่ดูเป็นคนใหญ่มาอยู่ในคลิปผมทีขอร้อง
ที่เป็นซอมบี้
เรามันในเพศก่อนค่อยสร้างบ้านนี้
ตายซะโอ้ยได้จีนด้วย <gasps> หมา
ไม่ครับ
ฆ่ามันเลย
My dog
หมาน้อย
ฆ่ามัน
โอ้ยเดี๋ยวชิบหาย
โอ้ดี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 
โอ้ไม่นะผมอยากได้หมาเหลือเกิน
โอ้มาอยู่กับผมนะ
เลี้ยงสิ
แป๊บเช็คกระดูกก่อน
ไม่มีสักกระดูกเลย
สัตว์เยอะแยะ
มีอยู่4 อัน
เฮ้ยเลี้ยงเลยเลี้ยงเลยเลี้ยงเลย
สัตว์เยอะแยะมาทำไม
แต่ระวังด้วยนะถ้าเกิดคุณจะฆ่าสัตว์ตัวเองอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวนะ
โอ้ได้เลยในทีเดียว
ชื่อก็เขียนผม
ฆ่าสัตว์ตัวเองกูไม่มีสัตว์
โอเคเดี๋ยวผมน่าจะต้องทำปัจจัยสี่ทำฟาร์มไปตรงนี้แล้วก็นั่นโซลิอาร์ด
เอาล่ะ
เอาล่ะพวกเราก็ต้องมาทำการล่าจีนด้วย
ผมจะตั้งชื่อหมาตัวนี้ ผมจะตั้งชื่อหมาตัวนี้ว่า ด็อกกี้
ทำไมชื่อมันดู
ติงตองเป็นยาอ่อน
เออใช่
หมาฟู่
หมาฟู
โซลิอาร์ด
เอาล่ะหมาฟูวะมา
อย่างวะ
ร่วมมือกันไหมโซลิอาร์ด
อย่าผมจะไม่กลับบ้านนะอย่างนี้
อ้าว
โซลิอาร์ดผมไม่ฆ่าคุณผมสาบาน
สาบานนะ
ผมสาบานผมสาบาน
สาบานนะ
ผมสาบานผมสาบาน
สาบานเลยนะ
ผมสาบานผมสาบานผมถือถังน้ำอ่ะผมจะไปตักน้ำเดี๋ยวก่อนนะน้ำอยู่ไหน ผมสา
ขอร้องล่ะอย่าฆ่าผมผมมีทอช
บานผมสาบาน
ผมมีทอชอย่ามาฆ่าผมเลย
เดี๋ยวก่อนนะ ผมสาบานเลยว่าผมจะไม่ฆ่าคุณ แต่ว่าคุณช่วยร่วมมือช่วยผมสักเล็กน้อยได้ไหมเวลาผม
ความหวังคือมี
บอ
ขอ
อนาคต
ดีลไหมไอ้หนุ่ม
อย่าไปทำสัญญาปีศาจนะเว้ย
เฮ้ย
ผมไม่ใช่ปีศาจผมก็เป็นคนปกติ
เฮ้ย
ทำเขาโลดกูจะตะโกนเสื้อพ่อมึง
คุณหนีไปไหนอ่ะสุดท้ายโอ้ล้อมตัวเองเลยเหรอเดี๋ยวคุณนี่ผมเป็นคนนะ
เยอะนะ
แล้วผมเป็น introvert มึงไม่ต้องมาเลย
<laughs> ขอโทษนะด็อกกี้แต่มึงอยู่ข้างล่างนะไปแหละ
โอ้ยโยบร คุณทำอะไรกันเนี่ยคุณโห
เอ้ยมึงก็อย่าลาก
ผมไม่ได้ล่าโอ้ยแต่ไม่โคตรเท่เลย
คุณรู้ไหมการที่คุณทำอย่างเงี้ยทำให้ผมต้องหนีมันออกต้นไม้
คุณทำสัญญากับผมสิ คุณโซเลียทำสัญญากับผมสิ
โอ้ยอย่าทำให้ผมอย่าทำให้ผม
เอาล่ะผมได้ปัจจัยสี่
ไปไหน โซเลียมาทำสัญญากัน โอ้พวกเขาทำอย่างนี้อ่ะผมไม่สนุกเลยเนี่ย โคตรไม่สนุกเลยอ่ะ
กูก็ไม่สนุกเลยเนี่ย แล้วเตียงสีชมพูมึง
เย้
เรียบร้อย
ไอ้แต่ผมไม่ได้ทำนะผมไม่ได้ทำนะผมสาบานเลย
ผมได้เตียงมุ้งมิ้งมาแล้ว
โนมันจะเอาของกูไปใช้
ไม่คุณผมไม่ทำผมไม่ทำผมแค่บอกแล้วทำ
โนซอมบี้มันจะเอาของกูไป
ไม่คุณผมลงไอ้ add-on ที่มันเป็นกล่องศพไว้มันจะไม่มีใครไปรู้ได้นอกจาก
มึงแล้วไหนของ
คุณ ยัง
ได้แล้ว
เราจะเก็บทุกอย่างกลับบ้าน
ขอดูหน่อย โอ้ยโทษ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 
ไอ้สัตว์
กดผิดกดผิด
เก็บเตียงมุ้งมิ้งกับขวานเอาไว้
บอก protection สอนนี่ผมขอนะ
โน
โอ้โหมันเก็บภาษีโหดจัดอ่ะ
ไอ้สัตว์กูจะฆ่า
แป๊บเดี๋ยวผมซ่อมให้ เดี๋ยวก่อนนะซ่อมไงวะเดี๋ยวก่อน เฮ้ยซ่อมไม่ได้ ทำไมอ่ะ
ดูสิมันเก็บภาษีโหดขนาดไหนอ่ะ
เฮ้ยอุปกรณ์ enchant มันซ่อมไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนนะ
อะไรเพื่อน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หมา ลงมา
อันนี้
มันจะมีใครรู้ไหม
เหมือนว่าจะซ่อมอุปกรณ์ protection ไม่ได้
ว่ากูมี
ว้าว
เอามาคืนละเอามาคืนละเอามาคืนละ
เนื้อสัตว์ตัวใดตัวหนึ่งอยู่
เอาเพื่อน
เอามาคืนละมันซ่อมไม่ได้อะ
ตามมา ผมเจอ skeleton ที่โคตรจะเก่งแล้วนะ
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะเพื่อน
โอเค thank you หลาย
อีที่ไหล
Yes
อะไร
ผมไม่ทำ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 นี่ผมไม่ทำ
รออะไรดีน
โอ้น้องหมา
ผมยืนยันผมไม่ทำ
ทำไมหมามันเปียกทำไมหมามันเข้ม
ผมไม่ทำผมไม่ทำไป
ทำไมหมามันสีเข้มวะ
เอามาเอามาเอามาเราจะไปทำภารกิจกันดีกว่า
หมาขึ้นมา
เร็วๆเพื่อนไปทำภารกิจกันดีกว่า
เฮ้ยมันจะฆ่าผมอ่ะ
มันจะฆ่ากูด้วยแม่งอยู่หน้ากูเลย
ไม่ทำเราปล่อยเขาตายตามธรรมชาติดีกว่า
ดีในเกมสันว่าเหี้ย
ค่ะ
ผมไม่ใช่เด็กโข่งตกน้ำนั่นนาโพส
ฮะ
What is that โอ้เสียงจากพระเจ้าอีกแล้ว
โอ้
มันต้องมีใครสักคนอ่ะที่ตามกูมา
มันต้องมีสักครั้งแหละครับที่ว่าพวกผมจะรอดไปจากที่นี่
มันมี ไม่ใช่กูหรอก
ดีนเดี๋ยวพากูหลายเป็นแผลไม่ตาย
กูเป็นคนดี
เอาจริงแล้วครับคือตอนนี้พวกเราอุ๊ย
ไม่มีใครทำปัจจัยสี่มึงหรอกไอ้สัตว์
ฮะมันเจอใครอ่ะ
Creeper
รีบไป อยู่ในบ้านเลยผม โอ้ผม
No ประตูบ้านผม
มาผมอ๋อ
ประตูผม
โอ้ copper ได้
เอาล่ะผมได้บ้านแล้ว
เขาหนีผมหมดเลยอ่ะคุณผู้ชม
มันก็ดูสิมีสิ่งที่มึงทำ
ใครจะอยากอยู่ด้วยเล่า
ฆ่ากูตั้งหนึ่งรอบใครจะอยากอยู่
กู
โอ้
เรื่องของมึง
คุณดูดิพวกเขาทิ้งผมอ่ะโอ้ให้ผม
ผมเจอสกายแลนด์อ่ะผมก็อยู่สกายแลนด์ของผมสิ
โอ้พวกเขาทิ้งผมอ่ะโอ้
copper ผมมีแล้วมีเยอะด้วย
ผม จะเปิดเชสทีมเจสันจริงๆ
โอ้ว้าวหมาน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 
อย่าทำอย่างนี้
นั่นใครอ่ะ
โอ้หมานมากเลย
สวัสดีครับไม่ใช่
เฮ้ยอย่าทำอย่างนี้ กูต้องต่อบล็อก
ผมไม่เห็นพวกคุณ คุณไปทางทิศไหนกันเอ่ย
เสียงนี่กูไม่ชอบเลยนะ
เอ้ยใช่เสียงนี้กูไม่ชอบเลยนะ
จริงเหรอผมก็แค่อยากให้คุณทำ
จริงดิ
challenge กันเอง
ไปไกลไป ช่างหัว challenge
ดูคุณดูสิท่านผู้ชมเขาทำอะไรกับผมเนี่ย
คุณก็ดูสิเขาทำอะไรผม
<laughs> เฮ้ยมันไม่แย่ ผมแค่อยากให้ challenge มันดำเนินต่อด้วยความถูกต้อง
โอ้
พูดใหม่ดิ
เอ๊ะ
นำหัวเราด้วย
หัวเราะด้วยน่าเกลียดมากเลย
อย่านะเพื่อนอยู่ไหนกันเอ่ย
ไปน้องหมาแล้วคือสกายแลนด์กันดีกว่า
<laughs>
เออดีอย่าทำร้ายผม
อยู่ไหนนะ
บล็อกเพียบเลยบล็อกเพียบเลย ขึ้นสกายแลนด์กัน
<laughs> อยู่ไหนกันนะ ผมเป็น
อยู่ตรง
เฮ้ยมัน
พระเจ้า
นี้
ทำอะไรกันอ่ะเฮ้ยมึงไป
ว้าวไก่น้อย
อย่าทำร้ายผม
ไก่
ไอ้สัตว์กูก็ออกเรื่องนี้
ดีท่านอยู่ดีท่านอยู่
เขากลัวผมได้ยังไงเนี่ย
อย่าเข้ามากูมีอนาคต
เออ
ผมยังมีอนาคตอย่าทำอะไรผมเลย
เขากลัวคนอย่างผมทำไมอ่ะ ผมว่าจะเป็นคนดีสี่สังคม
มึงมันน่ากลัว สิ
เฮ้ยเฮ้ยเซ็นเซอร์นะอันนั้นต้องเซ็นเซอร์นะเพื่อน อันนั้นไม่ไหวนะ
ผมจะ
เฮ้ย
YouTube คุณยังอยู่ในกำมือผม
เฮ้ย มันชื่อใครอ่ะ
ไม่ใช่ชื่อผมแล้วกัน
มันชื่อใคร
อย่าเข้ามากูมีอนาคต
โอ้หมานั่งอยู่นี่ไปก่อนนะ
อย่าเข้ามากูมีอนาคต โนอย่าทำร้ายผม
เจ้าน่ะ
ขออนุญาตทางป่าบนสกายแลนด์นี่ก่อน
มาดวลกันให้ตายไปสักข้างดีกว่าเพื่อน
โน
ไอ้สัสแม่งมา
เรียบร้อยกูตาย
ไอ้ดินมาตีบ้านกู
โอ้ยกูสีมาลา
ไอ้ มึงขึ้นมามึงก็โดนกูตี
อันนี้คืออาณาจักรของข้า
เรื่องของมึง
เรื่องมึง
เจ้ามาทำภาษีในที่ของข้า
เรื่องมึง
ออกไปซะ
เออเด็กเบอร์ส่วนเด็กน้อยดินนะเด็กน้อยดิน
กูไม่ใช่การทำภาษีกูจะโดภาษี
เจ้าจะเป็นเมืองขึ้นของข้าหรือไม่
ได้สิ
ไม่
โอเค
ไอ้ ชิบหายแล้วกู
เดี๋ยวส่งเครื่องมาการให้
ข้าไม่นับภาษีใดๆทั้งสิ้น เราแค่จะไปตามล่าหมอนั่นกลับมา
เอาเลย
อย่า
เราไม่อยากได้ภาษี
ไปเดี๋ยวสามก้อนไปเอย่าไปยุ่งกู
เราไม่อยากได้ภาษีเราแ
น้องหมานั่งเฉย
ค่ต้องการอำนาจของท่าน ไม่เอาเหล็กคืนไป เราแค่ต้องการ กำลังของท่านในการ
ๆอย่าทำอย่างนี้เตซิน
ตามล่าใครสักคนที่ทำผิดกฎหมาย
เตซินอย่าทำอย่างนี้
เอาเหล็กไปแล้วอย่าไปยุ่งกู
โอเคกูจะไปเยี่ยมแล้วกูจะออกแล้ว
เก็ตเอา
ไม่ได้
เตซินอย่าทำอย่างนี้
เราจะมาทำพันธมิตรกัน
เราคือเพื่อนกันไม่ใช่เหรอ
ผมจะมอบสิ่งนี้ให้กับท่าน ไม่สิเขาเรียกว่าอะไรนะ ผมจะมอบสิ่งนี้ให้กับท่าน
สกายแลนด์แห่งนี้ต้อนรับเตชิน
<laughs>
เอาเหล็กไปแล้วอย่ามายุ่งกับกู
ไม่ เราต้องการกำลังของท่าน ไม่ใช่เหล็กก้อนนั้น
ที่นี่เราไม่มีภาษีที่นี่เราไม่มีภาษี
ท่านคิดว่าท่านมีอุปกรณ์อะไรจะสู้ข้าได้เหรอ
ใครจะมาก็ได้ ยกเว้นไอดีน ยกเว้นไอดีน
จะร่วมมือหรือต่อต้าน
ร่วมมือ
และ
กูต่อต้านกูก็ตายสิ
<laughs> เรามีพันธมิตรแล้ว ท่านใช้ต้องอุปกรณ์เหล็กกลัวข้าทำไมเนี่ย
อุปกรณ์อะไรไกล
ข้าหมายถึงท่านริชวินเนอร์หรือนาโพสนั่นเอง เราจะเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันใช่ไหม
อย่าทำอย่างนี้เตซิน
ถอยห่างไปฉันทำไมล่ะ
เตซินเตซินอย่าทำอย่างนี้ เตซินอย่าทำอย่างนี้ เราเป็นเพื่อนดีๆต่อกัน
โอ้ย
ไอ้มันบ้าไปแล้ว
เขาไปทาง
ใช่บ้า
ทิศไหน เจ้าบอกมาซะดีๆ
มันไม่เห็นหรอก
ทิศไหน
จะรู้ได้อย่างไร
ทำไมอยู่มากลายเป็น hunter วะ
ผมเป็นชาวเขาชาวดอย
เออใช่ผมก็เป็นซาวเขาซาวดอย
เราจะเรียนแบบประวัติศาสตร์ไทยยังไงล่ะ
ไอ้เหี้ยอย่ามายึดดินแดนกูไอ้สัตว์
เจ้าก็มีเอกราชแค่บนท้องฟ้าและท้องนภา
นี่มันคือที่ดินของกูถ้ามึงมามึงก็ต้องจ่ายภาษี
ข้าพร้อมจ่ายอยู่แล้ว
มาปุ๊บกูไม่จับเลย
แต่เจ้าต้องแลกด้วยชีวิต
มาภาษีกูก่อน ภาษีมึง
เขาไปอยู่ที่ใดกัน
ภาษีกูคือหนึ่งชีวิตของมึง
<laughs> แน่จริงเข้ามา
มึงก็ขึ้นมา
มาสู้กับข้าที่บ้านของข้า
มึงก็ขึ้นมาสิ
ถ้าเกิดข้าตาย ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จบ แต่ถ้าเกิดข้าชนะ ตายซะ5 ครั้ง
ไม่
แลกไหมล่ะ
ไม่ อย่าตกก็พอไม่งั้นกูจะต้องขึ้นมาใหม่
ดำเนินด้วยกันไหมล่ะ
แรกปัญญา
แลกไหมล่ะ
อย่าแลกเป็นยาว
เป็นดีลไหมล่ะ
ดิวเอ็กหรือเปล่า
ไม่ใช่ดิเพื่อน ดีลจะแปลว่าข้อตกลงอะ ตกลงไหมล่ะ เราเดิมพันกันเลยดีกว่า ถ้าใคร ไม่สิ ถ้าใคร ดวลกันไหมล่ะ ใครตาย
เอาล่ะโซลิอาดช่วยด้วย
ตายมันจะฆ่า
ช่วยไม่ได้ก็ลงเหมือง
ไอ้เฮียนี่มันบ้าไปแล้ว
โซลิอาดเลือกสิ
มาจ้องจะเอาชีวิต
จริงหรือ
โซลิอาดเลือก ฆ่าไปมัน
ว้าหินร่วง
สุริยะเลือกสิข้าหรือนายเนม XD
เลิกกูกันไม่งั้น
เตชิน
เย่
เตชินน่ะอยู่กับข้า
ชิบหายละ
เอาพ่อมึง
ฮัมส์
นี่ข้าช่วยท่านนะไม่ให้ท่านต้องจ่ายภาษีเนี่ยท่านอย่าทำอย่างนี้กับข้าสิ
จ่ายภาษีอะไร
อู้ ที่ดินมันอะที่ดินเซิร์ฟมันอะ
ไม่ ข้าไม่ต้องการให้ท่านได้จ่ายค่าบำนาญเลยนะเตชิน
เอาล่ะผมเพิ่งจะเคลียร์พื้นที่ข้างล่างนี้เสร็จนะครับท่านผู้ชม แล้วตอนนี้ผมกำลังเปลี่ยนให้มันเป็นฐานตั้งรกรากของผมแล้ว
เขาแค่ต้องการ
โอ้พ่อมึง
ทำไมกู save ไม่ได้
นายจีนส์
เอาล่ะ
อะไรวะ
ทั้งเกาะนี่คือดินแดนของผม
กินอีกสิ
ทั้งเกาะนี่คือดินแดนของผม
กินไม่ได้แล้วมัน
กินอีกสิ
กูยังไม่หิว
แล้วเมื่อไหร่ที่ผมออกรบ
มึงกินนะมึงกินมึงกินอะไรมึงไป
แป๊บนึงนะดีนขอเตรียมตัวก่อน
กินข้าว
เอาล่ะหมา
เอาล่ะท่านข้ามีอะไรจะพูดนะ
อย่าง
ท่านอยากจะเป็นผู้ที่แต่งหญิงหรือเปล่าในเมื่อท่านกินไก่
มีเหล็กอยู่15ก้อน ไอ้กันมึงเจอกู เก็บของแป๊บ
เอาล่ะท่านเราได้เวลาประกาศศึกแล้ว
การศึกเลย
เอาล่ะหมวกคู่ใจกางเกงคู่เกิบ
นอนก่อนเลยสัตว์
เอา
นอนก่อนดิ
มาเจอกันตอนเช้า
รู้ไหมจ๊ะ
นอน
จากมุมนี้อ่ะ
มา
นับ1 2 3เริ่ม
1 2 3 fight
โอ้โหจะตาย
โอ้
เขากำลังสู้กันอย่างมัวมัน
โน
โอ้
เลือดกูยังไม่เต็มหนา
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ draw draw
อ๋อ แล้วกูก็ต้องกลับไปหาเนื้อกิน
มาไม่ต้อง มาข้ามีอยู่เอาไป
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ไก่
เนื้อวัว
กินวัวอะไร
หน้ามึงขอแม่งเนาะ
ตกน้ำ
กูอุ่นแม่งเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ว้าวมึงทำเบคอนได้ด้วย ซูชิ
เพื่อน มานี่ ดูอะไรอยู่
เอาเหรอถอดโล่เหรอ
ถอดโล่ใส่แค่ขวานพอ
1 0
3 2 1ไป Let's go
เออ
เรียบร้อย เขามีสิทธิ์
ตอนกูก็ตีไม่ได้
จบแล้ว
ไม่ยอมแพ้ไว้
3 2 1 fight ถ้าเราโล่มาทำไมเนี่ย
เอามึงเอาโน้มาทำไม
โอ้ย
กูไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ที่กูชนะอยู่ดี
ไม่ ยอมรับความพ่ายแพ้
3 2 1 fight ว้ายเยอะเป็นการสู้โดยการใช้บล็อก
ชิบหายแล้วลืมไปแล้วว่ากูไม่ได้ใช้โล่
โอ้
คนเยอะ
ตอนนี้นะครับคือสกอร์
เอาจีนมา
3 2 1 fight
เอ้ยเหี้ยกูยังตั้งสนามไม่เสร็จเลยกัน
เรียบร้อย เป็นโมฆะ
ดีๆเราเอาดี
ยินดีต้อนรับ
เป็นโมฆะนะครับ ตอนนี้คือนายเนม XD นั่นตายกี่รอบโอเค ได้เวลานอนแล้วครับทุกคน ได้เวลาเข้าเตียงนอนซะ
ไม่
แล้วพรุ่งนี้จะเป็นการตายครั้งสุดท้ายของโซเลียต
เส้นทางกลับบ้านกูอยู่ไหน ทางกลับบ้านกูอยู่ไหน
ขอโทษนะโซเลียต แต่ข้าจะไม่ทำหรอก ข้าจะปล่อยให้อีกคนทำ เพราะฉะนั้น goodbye good night good afternoon และ goodbye ท่านไม่มาเป็นสักขีพยานกับข้าเหรอ
ทั้งทานน้ำแข็งคือสนามรบของข้า
ท่านเข้าเตียงนอนก่อน
กัน ถ้าตาแข่งเป็นสนามรบของเนมนะมึงต้องเอาอะไรเป็นล้านมาแข่งนะ
กูไม่นอน กูไม่นอน
กูบอกยายควายต้องสาว
กูไม่นอน
ก็ตายกลับบ้านไปแล้วกัน
มึงรู้ไหมว่าหมากูกับเตียงกูอยู่นู่น โอเคกลับมาถึงละมานอนนอนนอน นอนนอนนอน
กูจะตอนนี้ กูจะไปรีโพส
โอ้กูทำอะไรเตียงทำไมวะ
No
รู้ไหมบ้านกูเป็นบ้าน
ตอนที่กลับเลย
เรียบร้อยเดินทางกลับ
เอาล่ะ ชาตินี้ไม่นับ พวกหมาทางกลับบ้านไม่เจอ
นับ นับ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 สำหรับเมื่อกี้นับนะครับ
เอาล่ะหมาน้อย เรามาล่ำลากัน
ไปไม่กลับเราไม่ตื่นฟื้นไม่มี
เอาล่ะหมาน้อยเราจะมาล่ำลากันตรงนี้นะ ถ้ากูไม่อยู่ถ้ากูตายรอบนี้กูจะกดออกเซิร์ฟนี้
แล้วมึงขังกูหาพ่อ
มา
เอาไปช่วยก่อท่านอ่ะ
มาพร้อมละ
ใช่หรือเปล่า
โอดินกูไปไม่กลับลำไม่ตื่นแล้ว
เลเบสเลเบส
มา ดึงกูไป
มาที่ วันนี้ตรงนี้ มา
ไหนวะ
ช่วยพูดประโยคในตำนานด้วยครับไทยเนม XD เฮ้ย พูดดิ
ช่วยสารพัด ไป บาดใจ
มา นี่เป็นการต่อสู้ระหว่างเรา
มึงเดินหา
ผมไม่มีการต้องขอตัวให้ด้วยผมจะเป็น โอ้ย จังหวะนี้ครับนายเนม XD พยายามรักษาระยะและพยายามยิงธนูต่อใส่เขา เชื่อได้การอยู่ได้แล้วจบ
ว้าว โอ้น้องหมาหรือว่าจะไม่ได้กลับมาแล้วจุ๊มมัว
เฮ้ยเสียง
เอาล่ะ เป้าหมายของเราจบแล้ว คลิปต่อไป
ฆ่านายนี่ <laughs>
โซลิอาร์จะต้องไปแต่งตัวผู้หญิงและทำเสียงเหมือนผู้หญิงมากที่สุดแต่ความจริงก็คือพวกผมต้องแต่งหญิงทั้งหมดนั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มา
ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ด้วยนะครับ
อย่าเพิ่งปิดเซิร์ฟกูถึงบ้านแล้ว
ไว้เจอกัน
อย่า